เวลา 9:04 น.วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสังฆทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามยุคที่ 4 พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน ประสูติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2440 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2531 ตลอดพระชนชีพได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์และประเทศชาติ ทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทย มีผลงานที่ทรงพระนิพนธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองจำนวนมาก ทรงสร้างและประทานพระอุปถัมภ์แก่วัด สำนักเรียนพระปริยัติธรรม มหาวิทยาลัย โรงเรียน โรงพยาบาลและสถานศึกษา โดยเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอัฐิ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ วาดวาสโน สมเด็จพระสังฆราช ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ